รองเท้าแดง เรื่องเล่าเรื่องนี้ คุณกรณ์พบเจอเมื่อสมัยเรียนหนังสือ อยู่ที่จังหวัดลพบุรี ด้วยความที่คุณกรณ์อาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่าและพ่อแม่ ก็เข้าไปทำงานอยู่ในกรุงเทพ และในช่วงนั้นคุณกรณ์จะสนิทกับคุณครูท่านหนึ่ง ชื่อว่าครูรถ ซึ่งครูรถจะคอยสอนหนังสือกรทุกๆวัน จนคุณกรเรียกคุณครูท่านนี้ว่าแม่ และด้วยความที่สนิทกันมากแม่รถจึงได้กล่าวกับคุณกรว่า ให้เรียนหนังสืออยู่ที่นี่นะ ไม่ต้องไปไหน แต่ในตอนนั้น ด้วยความที่เป็นเด็กก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จนกระทั่งเรียนจบม สาม เขาก็ไม่ได้เรียนต่อ หอบเสื้อผ้าไปทำงานในกรุงเทพ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีโทรศัพท์โทรมาบอกคุณกรว่า คุณย่าเสียชีวิตแล้ว ตัวของกรจึงต้องรีบกลับมางานศพคุณย่าที่ลพบุรีในทันที ในวันแรกของงานศพ เขาก็ยุ่งกันมากๆเพราะแขกมางานกันเยอะก็ช่วยเสิร์ฟน้ำทำนู่นทำนี่ไป ระหว่างที่เขายุ่งๆอยู่นั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นแม่รถ ยืนอยู่ด้านนอกรั้วบ้าน ก็เลยตะโกนถามไปว่า แม่รถ ทำไมไม่เข้ามาในบ้านล่ะครับ แม่รถก็ตอบกลับมาว่า เข้าไม่ได้ เขาไม่ให้เข้า ตัวกรเองก็ตอบกลับไปทันทีว่า เข้าได้สิ นี่บ้านกรนะ ทำไมจะเข้าไม่ได้ พอแม่รถเข้ามากรก็พาแม่รถเข้าไปกราบศพคุณย่าและพาลงไปนั่งฟังพระสวดที่ด้านล่าง วันนั้นก็ผ่านไป วันที่สองและสามแม่รถก็มางานศพตามปกติ จนกระทั่งวันเผา กรต้องบวชหน้าไฟ แต่วันนั้นแม่รถไม่ได้มางานเผา และหลังเสร็จงานเผากรก็ตั้งใจว่าจะไปร่ำลาแม่รถ ที่บ้านก่อนกลับกรุงเทพ ก่อนไปถึงบ้านแม่รถ แต่บรรยากาศมันเงียบมาก มองไปในบ้านก็ดูเหมือนไม่มีใคร มองไปที่รั้วบ้านก็เห็นประตูรั้วล็อกอยู่ แต่ว่าสายตาของกรมองไปเห็นรองเท้าคู่เก่งของแม่รถวางอยู่หน้าบ้าน ซึ่งเขาจำได้ดีเลยว่านี่คือรองเท้าที่แม่รถใส่ไปทำงานเป็นประจำ ซึ่งเป็นรองเท้าสีแดงสีสันสะดุดตา ก็เลยเข้าใจว่าแม่รถน่าจะอยู่ในบ้านแน่นอน เขาจึงตะโกนเรียกอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาทั้งสิ้น เขาเลยตัดสินใจที่จะกลับ แต่ระหว่างที่เขาหันหลังจะเดินกลับไปนั้น เขาก็ได้ยินเสียงแม่รถตะโกนเรียกให้เข้าไปในบ้าน ซึ่งเขาดีใจมากๆ แต่ได้ตอบกลับไปว่า เข้าไม่ได้ครับ กุญแจรั้วมันล็อกอยู่ แม่รถก็ตอบกลับไปว่า ไม่ได้ล็อกเข้ามาเลย และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งกรก็เข้าใจว่าแม่รถคงจะเดินมาเปิดตอนที่เขาไม่เห็นเป็นแน่ หลังจากที่กรเข้าไปในบ้านก็พูดคุยกับแม่รถถึงเรื่องราวต่างๆ และแม่รถก็ยังคงพูดเหมือนเดิม เหมือนเมื่อครั้งที่เขายังเรียนหนังสือว่า กลับมาเรียนนะ เดี๋ยวแม่สอนหนังสือให้ กรก็ตอบกลับไปว่า คงไม่ได้แล้วล่ะครับแม่ ตอนนี้ทำงานแล้ว คงกลับไปเรียนไม่ได้แล้วครับ หลังจากที่คุยกันไปได้สักระยะหนึ่ง กรก็จะขอตัวลากลับกรุงเทพ แต่แม่รถบอกไปว่า อย่าเพิ่งกลับ แม่ต้มน้ำมะตูมไว้ให้ เดี๋ยวเอามาให้กิน ระหว่างที่แม่รถเดินไปที่ตู้เย็น กรก็พูดกับแม่รถว่า แม่รถ รองเท้าแดงของแม่ยังอยู่เหรอ เห็นแม่ใส่มันมาหลายปีแล้ว ยังไม่พังอีกเหรอครับ และสิ่งที่เห็นเบื้องหน้า ก็ทำให้กรต้องสะดุ้งตกใจ เพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คือ แม่รถหันมาตอบ หัวของแม่รถนั้นกลับมาด้านหลัง โดยที่ลำตัวยังคงอยู่ด้านหน้าตู้เย็นเหมือนเดิม มันไม่พังหรอก แม่ชอบ ในตอนนั้นกรคิดว่าตัวเขาคงตาฝาด จนต้องขยี้ตาตัวเอง และภาพที่เห็นก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม โดยที่แม่รถนั้นยืนอยู่และหันหน้าเข้าหาตู้เย็น หลังจากร่ำลาแม่รถเสร็จ ตัวกรก็กลับบ้าน พอไปถึงบ้าน ญาติญาติก็ถามว่าไปไหนมา ตัวกรก็บอกว่า ไปหาแม่รถมา คำตอบของกรทำให้ทุกคนตกใจ ญาติได้บอกกรไปว่า แม่รถตายไปแล้วนะ แกจะไปหาเขาได้ยังไง กรก็ตอบกลับไปทันทีว่า จะตายได้ยังไง เขายังมาเปิดประตูให้ผมอยู่เลย ยังนั่งคุยกันกับผมอยู่เลยครับ ทุกคนก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นแกโดนเข้าแล้วล่ะ หลังจากร่ำลาญาติพี่น้อง กรก็ขอตัวและเดินทางกลับกรุงเทพ โดยทิ้งคำบอกเล่าของญาติให้เป็นปริศนาคาใจไว้อย่างนั้น พอมาถึงกรุงเทพ กรก็เดินกลับไปที่ห้องพัก แต่ทว่าเพื่อนที่พักอยู่ด้วยกันไม่อยู่ ก็เลยทำให้กรต้องอยู่คนเดียวในวันนั้น และในคืนนั้นเองระหว่างที่เขากำลังจะหลับ เขาได้ยินเสียงฝีเท้า เหมือนคนใส่รองเท้าส้นสูงเดินไปเดินมาอยู่ตรงบริเวณหน้าห้อง แต่คุณกรก็ไม่ได้คิดอะไร และเสียงฝีเท้านั้นก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าห้อง ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นอยู่หลายครั้ง กรก็คิดว่าเพื่อนคงกลับมาแล้ว ก็เลยรีบไปเปิดประตูห้อง แต่พอเปิดออกไป กลับพบแต่ความว่างเปล่า กรคิดว่าคงมีคนมาแกล้งแน่ๆ กรหันหลังกำลังจะกลับไปนอน แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมาอีก คราวนี้เขาตั้งใจว่าจะจับคนที่มาแกล้งให้ได้ จึงรีบเปิดประตูพรวดแล้วชะโงกหน้าออกไปดู แต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมคือความว่างเปล่า ไร้ซึ่งคนที่อยู่หน้าห้อง แต่กลับพบว่ามีรองเท้าส้นสูงสีแดงวางกองอยู่หน้าห้องแทน กรตกใจมาก เขาเอาเท้าเตะรองเท้าคู่นั้นออกไปให้พ้น แต่ทุกอย่างมันไม่ได้จบแต่เพียงเท่านั้น ระหว่างที่เขาเดินกลับมาและกำลังจะล้มตัวลงนอน กลับกลายเป็นว่า รองเท้าคู่เดิมที่เขาเพิ่งเตะทิ้งไปตะกี้ กลับมากองอยู่ตรงปลายเตียงนอนของเขา ตอนนั้นเขาตกใจมาก รีบกระโดดขึ้นไปนอนคลุมโปงอยู่บนเตียง พร้อมกับสวดมนต์ไปมา อย่างคนไม่มีสติ พอเริ่มตั้งสติได้ เขาค่อยๆเปิดผ้าห่มออกและลืมตาดู สิ่งที่เห็นอยู่ตรงปลายเท้า นั่นก็คือร่างของหญิงสาวในชุดสีกากีแบบคุณครู ใส่รองเท้าสีแดง ก่อนตกใจสุดขีด พยายามจะลุกหนี แต่ก็หนีไปไหนไม่ได้ และทันใดนั้นเอง ร่างนั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาหากร พอใกล้จะถึงตัว ร่างนั้นก็กระโดดพรึบมานั่งคุกเข่าต่อหน้ากร ระยะห่างไม่ถึงคืบ ร่างนั้นคือแม่รถอย่างไม่ต้องสงสัย พร้อมด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า เธอกลับมาเรียนเถอะ อยู่กับฉัน เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเอง พอจบคำพูดประโยคนั้นประตูห้องก็เปิดออกพร้อมกับเสียงร้องของกรที่ดังลั่นห้อง เพื่อนของกรที่กลับมาพอดีก็ตกใจ จึงตะโกนถามกลับไปว่า กร มึงเป็นอะไร กรก็ได้แต่ตอบกลับไปว่า กูโดนผีหลอกว่ะ พอเริ่มตั้งสติได้กรจึงเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟัง เช้าวันรุ่งขึ้น กรได้โทรกลับไปบอกคุณปู่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณปู่ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวปู่จัดการให้เอง ให้กรไปทำบุญให้แม่รถ ต่อมาภายหลังคุณปู่ก็ได้โทรกลับมาบอกว่า กรไม่ต้องห่วงแล้วนะ แม่รถอยู่นี่แล้ว ไม่ไปไหนแล้ว โดยสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่รถกับคุณปู่ให้ความเคารพนับถือกันมาก เมื่อคุณปู่ได้ไปจุดธูปขอร้อง ทำให้วิญญาณเชื่อฟัง และไม่ตามไปหลอกหลอนกรอีก หลังจากวันนั้นมาคุณกรก็ไม่พบเจอดวงวิญญาณของแม่รถอีกเลย เรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ